เมา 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 มันไม่อยู่เฉยๆ วัวมันเตลิดเตลิด ไม่ใช่ง่ายๆ เลย
สุดหล่อ ทาชื่นนะ ล่อชื่นนะ
ขาเปล่านะ เหมือนแบบช่วยตามมา
อาชิงกะเบล อาชิงกะเบล หัวมันมีวัน
ชื่นตัวใหญ่กว่าบัวนะ แต่ว่าไม่ได้สูงกว่าบัวหรอก หมายถึงว่าตัวใหญ่นะ แซม ออกเดินข่มบัวไหมแซม ไก่หายหนึ่งหัวน่ะ ไล่น้อยเดียวน่ะ หรือว่าพี่ว่าน่าจะหายก่อนไปวัดเชิงเขานี่ขี่เล่น เผื่อได้ไปวัดเชิงเขาไอ้หัว ไอ้พิงเดินข้างพี่ไหม เวลาแซม อะไรวะ เดินไกลๆ ก็ได้เอา 10 กิโลเอา
ไม่ ไม่ พี่อยู่นู่น ผมอยู่นี่
<laughs> พี่ให้เองขี่มอเตอร์ไซค์รอแล้ว
ไม่กล้าประมาท เพราะตั้งแต่เดินทางมาไม่กล้าประมาท
เองเสียวเลยวะ เสียวช้างงาเลยวะ
ทีเดียวตั้งแต่มาทำมาจากข้างหลัง ทีเดียวนะ เหลืองเลย วัวเดินอยู่
เฮ้ย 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 เฮ้ย
สีอะไร สียาเต้ สี
เฮ้ย ต่ำแล้วไปตีไกลใส่มากอีกวะ
อาศัยพายุคนนั้นไปไทยเหรอ
คนไหนคนขี่รถไซค์อะนะ
คนที่ขี่รถไถแล้วก็ขี่สร้างย่างออกบ้านบนขึ้น
กูเมา
คนละทรงอะไรนะ ดูตูดก็รู้ ผิวหนังก็ ไม่ได้คล้ายกันเลยนะอันนี้หนังย่นอันบัวนะหนังตึงๆ
เอาขึ้นไปไหม
ไปทำไมอยากรู้ไปทำไม
อยากรู้อะไรที่จะทำ
เออนั่นน่ะไปทำไม เดินดูแค่นี้ก็กลับ ให้เดินทำไม
ยังไงไม่เขาไม่กล้าให้ผมไปด้วยว่า จริงใจเหรอว่าอย่างนี้ ถึงแล้วเลย
ถ้าทออยู่อย่างนี้ก็
เออ
คนละความสูงนะ
กลัวมันทำให้คนอื่นถึงก็การพักคนอื่น น่ากลัวหรอก
พี่ไปไหนพูดเลย พี่ไปไหนพี่จะเดินบนฟ้าเหรอ
มาสิพาฟิล์มไป หลานใหม่กันหน่อย
โอ้
ปวดทางไปดิ
โอ้ยพวกนั้นลงน้ำสาวแล้ว แก๊งอะไรเนี่ยแก๊งอะไรเนี่ย แก๊ง อะไรเนี่ยฮะ
พุทธใด
แก๊งเล่นน้ำสาดเหรอเนี่ยฮะ โอ้ลมแรงมากนะครับ ดีที่เอาไมค์มาด้วยเอ้า ไมค์แบตหมดอีก โอ้ไมค์แบตหมดนะครับ ก็ เอาแม่ฟังเสียงธรรมชาติกันไปแล้ว ดีกว่าไม่มีอะไรดู นี่ก็เป็นการ พาพี่บัวเดิน ไปเดินมานะครับ เสียงหมาเห่าเสียงหมาหอน ลมแรงมากดู เย็นสบาย เดินก้าวไม่ทัน เจอกับพาย หลิวเตอร์หัว พายหลิวเตอร์หัว หรือว่าเตอร์หิว ไอ้อ้วนมันเหนื่อยแล้ว ออกกำลังกายลูกออกกำลังกาย
สวัสดีครับ
พายหลิวเตอร์หัวเขากลัวหมานะครับ บีเบอร์บีเบอร์ เฮ้ย เห็นหานเองเอ้ย ไอ้เบอร์ อันนี้ ออกไปทางไหนนี่ บ้านอ้นเหรอ
เอาไปไกลไปเลยแล้ว สมุนมาหลายน้ำพด ลงตีน้ำทาง
สมุน องครักษ์พี่บัวเยอะ วิ่ง สายไปสายมาอยู่
ได้อยู่
วิ่งสายไปสายมาอยู่ครับองครักษ์เยอะ โดยเฉพาะเชือกนี้พร้อมบูมาก แต่ว่า วิ่งไม่ออก เอาไอ้เบอร์ไปไหนเอาคือ เอา เดี๋ยวไลฟ์สดให้แม่ๆได้ดูบ้างนะครับ สวัสดีครับ